เออสวัสดีนะครับ เอ่ออ่าพี่นรินทร์ ยังมาทำงานกับช่างตั้มช่างตั้มเปล่าคะหรือเปล่าทำนะครับ ตัวนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ ทุกวันนะครับ พี่น้อง เอ่อพี่ณรงค์เนาะเอ่อทำทุกวัน เอ่อแกเป็นคนขยันนะ ตื่นแต่ตีตีสองตีสามนะถ้าออกมาทำงาน เออ บางวันแกก็ตีสี่นั่นแหละ พี่น้อง อืม เพราะว่ากลางวันมันร้อนแกว่า อืม อ่า แล้ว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 มึงจะดึงเขามาทำไม อืมเขาก็ได้ดิบได้ดีแล้ว อืม มึงบ่ดีใจนำเขาบ่ เออไม่ไม่ดีใจด้วยหรอกพี่น้องนะครับ ยิ่งอยากให้ดึงเขาต่ำลงต่ำลง เอ่อยิ่งกว่าเดิมนะครับ อืม ถ้าอยากช่วยเอ่อทำไมไม่ช่วยเขาตั้งแต่แรกเอ่อตอนเขาลำบาก ตอนเขาลำบากไม่เห็นหัวเขา เออ มึงอย่ามาเสือก เออ <laughs> โอ้ยพี่บาง เออพี่บางก็สุด พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เดือดนะครับ พี่น้อง เออ เดือด เดือดน้ำหม้อฟดพี่น้องเอ้ยน้ำหม้อปูมเออฝาหม้อดอนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ <laughs> โอ้โหหัวหน้าเพิ่นเครื่องจุบเจือแท้ว่ามื้อนี้เออ อ่าไม่ทักทาย เอฟ ซี เลยพี่น้องเอ้ยเว้าอย่างเดียวว่ะ โอ้เพิ่นไล่ แบบใหม่ตัวนี่ว่าหัวหน้าเพิ่นนี่เนาะว่า <laughs> เออ นี่แหละนะครับ การพัฒนาของคนแกก็เริ่มพัฒนาแล้วนะครับ ผมก็บอกแกตลอดเนาะเออการไลฟ์สดการอะไรก็ต้อง พูดอะไรที่มันอันชัดเจนด้วย อืม บ่แม่นสิไปทักทายแต่ เอฟ ซี เออเว้าไปให้มันสุดแต่มันซะก่อนจั่งทักทายเพิ่น <laughs> เอออีหลีนะครับ พี่น้องลุงวางเกตนั่นอยู่ได อืม เออแกใจหะหะ หายแล้วลุงวาง นะช่างตั้มโอ้ครับผม เอ่อเจอพี่วางเขาจัด เป็นได <laughs> คุณดูเป็นพันแม่นนะครับอืมเป็นอะไรพี่วางขาจัด เออ นะครับ พี่น้องเสือเพิ่นได้เว้าแล้วก็โต เออ <laughs> จะเพิ่นได้เว้าแล้วว้ายแค้นตึบได้พี่น้องเอ้ยเออ ทิ่มแทงหัวใจเนี่ยโอ้ก็เอาเข็มแทงบ่ได้พี่น้องนะเพิ่นได้เว้าเลยเนาะอย่ามาอย่ามาเสือกเพิ่นว่าเอออย่ามาเสือกเรื่องของเขาเรื่องของกูเพิ่นว่าเอออย่ามายุ่งเออถ้าอยากร้องไปร้องเองเออไม่มีใครมัดมือมัดเท้าไว้เพิ่นว่าเออแม่นความลาวแล้วเออถ้าอยู่แล้วไม่มีความสุขลาวก็บ่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยนะครับเออจะไปอยู่เฮ็ดหยังเฮือนเราก็ได้อยู่เอออยู่กกอกบ่หาแต่บอกเราดอกเราก็โตแล้วเออสิไปหาบอกหยังละมาเองนะครับเอออีหลีถ้าคนนะครับอยู่แล้วไม่มีความสุขจะไปอยู่ทำไมแม่นบอกพี่น้องมึงก็คิดแน่สูก็คิดแน่เออแกอยู่แกมีความสุขแกก็อยู่นะครับพี่น้องเอ้ยสูสิบังคับให้เรามาบ่ให้มาอยู่สภาพเดิมบ่
อืมจะ
เออ
จะเห็นเขาทบคือเรา
ความคิดสูแบบนี้บ่เอออย่าให้ทุกข์คือเก่าบ่ไม่มีหยังคือเก่าบ่
อืม
สูช่วยเหลือหยังเขาแน่กูถามหน่อยเออตอบด้วยเอ
<laughs>
ออีหลีพี่น้องเออพอมีแสงสว่างขึ้นมาเนาะเออโดยแจ้งขึ้นมาเนาะคือพี่หว่างนี่แหละเออเออพี่แจ้งนี่ก็โอ้เนาะพี่น้องเนาะให้เราได้ซะเออจะไปอิจฉาเราเถอะเออแต่ก็เรากลับมายังกกอกเราอยู่หันเราก็มีความสุขอยู่ว่าสิมาหาสเต็กหยังแม่นบ่พี่น้อง <laughs> อีหลีนะครับ
พยายามหาเรื่องหาราวแล้วจนว่า
เออ เออก็พยายามหาเรื่องหาราวนี่แหละอยากให้ลุงหว่างอยู่ไม่ได้
อืม
อยากให้เรากระเด็น
บีบบังคับ อืม
เอออยากให้เรากระเด็นอยากให้ลุงหว่างนี่กระเด็นกระดอนกลับมาอยู่กกอกเหมือนเดิมอ่าแล้วมึงจะช่วยเหลือเขาบ่จะหยิบยื่นให้เขาบ่บ่มีทางนะครับเออไม่มีทางนะครับคนประเภทนี้โอ้ใจดำก็ถ่านนะครับพี่น้องเอ้ยอย่าให้ข่อยเว้าหลายเออเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัวน่ะล่ะพี่น้องได้เท่าเว้านะครับบ่มีทางหรอกสิไปช่วยเหลือเขาน่ะเฮ้อพอมีแสงนี่เอาแล้วนะครับพี่น้องมาเว้าแล้วอืมเป็นญาติได้บาทนี่เออ <laughs> เออก็ไปจำปาดงนี่ล่ะก็สิโซพี่ว่างขาอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเออ เออบ่มีไผหยอกเราได้ได้จะบ่แม่นข่อยกับลุงพลพี่น้องเอ้ยเออเพราะเราเคยทำงานด้วยกันคนบ้านเดียวกันพี่น้องเนาะเออเคยหยอกเคยล้อกันนะครับถ้าคนไม่เคยหยอกเคยล้อกันนี่มัน มันพูดไม่กล้าพูดหรอกพี่น้องนะครับ เออ ไม่กล้าพูดไม่กล้าทำหรอก เออข่อยนี่กล้าเว้าได เออ ผมกล้าพูด เพราะอะไรเราเคยร่วมงานกันมา เราสนิทสนมกันนะครับ รู้จักนิสัยใจคอกันนะครับ ถ้าคนไม่เคยพูด ไม่เคยจากัน ไม่เคยหยอกล้อกัน ไม่เคยคุกคีกันนี่ มันไม่รู้จักนิสัยใจคอกันนะครับ ไปหยอกถ้าเขาเครียดที่ไหนแม่นบ่พี่น้องเอออีหลีไดนี่ อืม <laughs> เออไปหยอกเขาบูจักเขาก็ไม่กล้าหยอกแม่นบ่พี่น้องอีหลี
พูด
เออ
พูดถึงน้องตอง น้องตองเขาก็มีความสนิทสนม
เออ เขาก็มีความสนิทสนมตั้งแต่เล็กจนใหญ่พี่น้องเอ้ย
อืม
เออ ตั้งแต่เล็กจนใหญ่นะพี่น้อง เออ อ่า น้องแหม่ม เอ่อ น้องแหม่มไปบ้านไหน บ้านไหนนะลุงหว่างพูดอยู่ลุงพล
บ้านนา
เออ บ้านนา บ้านนาหินกองหรืออะไรนี่แหละ ลุงพลก็พาไป พาไปรับนะครับ เออ ลุงหว่างก็มาหาลุงพลนี่แหละ ยังไม่ได้เกิดเรื่องเกิดราว ลุงพลก็พาไป เออ ลุงพลก็ไม่ได้เอาสักบาทเพิ่นว่าพี่หว่าง
ใช่ใช่พี่อลงกร้ณ์
โอ ยลุงพลเราก็จบอยู่ได้ช่างตั้มเอ้ย แล้วก็บ่ได้ข่อยได้ละว่า เออ พาไปหาลูกสาวพี่น้องเอ้ย
ใช่พี่อลงกรณ์น่ะ
เออลูกสาวพี่หว่าง
เวลาแกไม่มีกินไม่เห็นมีพี่น้องคนไหนช่วยแกเลย
อืม
ใช่ช่วงนั้น ช่วงนั้นแกลำบากมากนะอืม
ลำบากพี่น้องเอ้ย
แกมา
อืม
แกมาทำงานแกก็เที่ยวมาเบิกเงินเนาะเพื่อที่จะไปจ่ายส่งน้องแหม่มนะ
อืม ส่งส่งลูกส่งลูกเรียนนะพี่น้อง
อืม อาทิตย์ต่ออาทิตย์แล้วอาทิตย์ก็ไวมากนะแบบเออไปยืมใครไม่ได้ไงอืม
อืม โอ้เร็วเทเนาะช่างตั้มเนาะ อืม ไปยืมพี่ยืมน้องกับ
ถึกด่าซะ
ไปยืมเนอะยืมน้ำน้องก็โอ้ยถูกด่าซ้ำๆๆเอ้ยซ้ำไปให้เขาด่าเพิ่นว่า
<coughs> อืม
เงินก็บ่ได้อีกซ้ำนะเพิ่นว่า
<coughs>
เออ เขาด่าเฮาดีดอกเพิ่นว่า
<chuckles>
เออ เจ้าสิเอาเจ้ามีปัญญาจ่ายข้อยบ่
เจ้าสิเอาอยู่ไสมาคืนข่อย
เพิ่นว่า อืม เจ้าสิเอาไสมาคืนข้อยเพิ่นว่า
เออ
โอ
โอ้้ย <chuckles> อืมก็เลยบอกว่าถ้าถ้าลุงหว่างขัดสนก็มาเบิกมาเบิกได้เออแล้วค่อยมาทำงานน่ะ
ย ปานนั้นเนาะว่า เออ อืมมาเบิกกันเพิ่นเบิกนั่นล่ะพี่น้อง อ่า
ใช้ก็ได้
อืม
อืม
เพิ่นก็มาคู่มื้อคู่มื้ออยู่พี่น้องเอ้ยลุงหว่างแล้วก็แน่นอนอยู่ได้เออแต่ว่าแต่ว่า
ก็มาทุกวัน แต่ก็จะสายนิดนึง
น้ำมันก็บ่แม่นดีเซลดอกพี่น้องดีเซลก็ยังว่าเร็วอยู่
<laughs>
น้ำมันกาเต่าเพิ่นใช้น่ะลุงหว่างเนาะ
<laughs> เป็นเป็นคนช้า เออ
<laughs> ไปเรื่อยๆของเราล่ะพี่น้องเอ้ยเออน้ำมันกาเต่าเนาะ
เออ <chuckles> เราก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ถือสาไม่ได้อะไรหรอก
<laughs> มันซ่านะพี่น้อง แล้วก็บ่ได้ถือสาเนาะพี่น้องจะไปถือสาหยังเออ
แล้วก็ไม่เคยว่าด้วย ว่าทำงานเออ
เอาเฮ็ดไปโลดลุงหว่างเอ้ยแล้วก็ไปเรื่อยๆเนาะพาเฮ็ดดึกแล้วก็เฮ็ดนำหั้นนะพี่น้อง
ไปเรื่อยอย่างแหละเออ
เออถ้าลุงหว่างทำงานดึกเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ถ้าไปทำกับคนอื่นไม่ได้หรอกโดนโดนด่าจริงๆ
อืม โอ้แต่ไปทำงานนำน้องเขาน้องเขายังด่าพี่น้องเอ้ย
น้อง น้องเขาแท้ๆนะเขายังด่าเลย
เออเขายังด่าเพิ่นนี่แหละเพิ่นไปไลฟ์สดไปเฮ็ดคลิปเนี่ยโอ้
อืม
ถ้าเจ้าถ้าเจ้าสิมาเฮ็ดแบบนี้น่ะไปเมือเฮือนซะไปอืมเพิ่นมาไลฟ์สดไลฟ์หยังนะพี่น้องเนาะเออไปไปเจ้าเมือเฮือนซะไปเพิ่นว่าไดขนาดน้องเพิ่นไดพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่เป็นหยังดอกลุงวางเอ้ยมาอยู่กับข้อยนี่ล่ะเออเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดโลดเจ้าอยากไลฟ์ก็ไลฟ์โลดว่ามื้อแลงยังไลฟ์อืมเฮาก็คอนเทนต์เฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ยลุงวางเอ้ยว่ะเอออีหลีนะครับ ผมสิคิดหยังมากมายเนาะจะไปคิดหยังอืมเจ้าจะเฮ็ดคลิปเจ้าก็เฮ็ดไปเลยแต่แต่ว่าเฮ็ดคลิปผัด สมมุติว่าเฮ็ดคลิปวันนี้เนาะพี่น้องเอ้ยอีกสี่อีกสี่วันข้างหน้าผู้เพิ่นสิลงพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ปีละ สามพัน พี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้าข้อยฟังอีหลีเด้พี่น้องเอ้ยปีละ สามพัน บาททำ YouTube ช่างตั้มมันตกมื้อละจักบาทบัดนี้พี่น้องเอ้ยปีละ สามพัน เจ้าคิดเบิ่งหนูเออเราก็ยังสู้เลยพี่น้องเอ้ยลุงว่างเนาะอืมคักข่อยม่วนช่างตั้มเอ้ยเพิ่นว่าอืมแกว่าแกสนุกนะพี่น้อง แกว่าแกสนุกเออกดไลค์ให้ด้วยนะครับพี่น้องใครยังไม่ได้กดเนาะ
ดันยอดไลค์หน่อยค่ะ เดี๋ยวถือสอยเด้นี่ อืม
บัดคนเบิ่งบัดเกือบพันบัดยอดไลค์บัดสองร้อยปลายหนึ่งโอ้โหเนาะพี่น้องเนาะกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะเออใครยังไม่ได้กดเนาะอย่าลืมนะพี่น้องก็ทวงเอานะ
<laughs> <laughs> ให้ในท้วงตลอด เอฟ ซี ก็ได้
<laughs>
<laughs>
เออในทวงตลอดเนี่ยเพิ่นลืมนะเพิ่นฟังเพลินนะเนาะอย่าลืมกดนะพี่น้อง
บ่ท้วงกันบ่ได้ เออ บัดนี้มาแล้วเจ็ดร้อยมาแต่ไสไว้ว้าแท้บัดนี้เอ
<chuckles> อืม ไวเนาะอ้าวทึ่นๆขึ้นบาดนี้
อ
<chuckles>
<laughs> กดสองทีแล้วอะไปกดอีกทีนึง <laughs>
เอ อ แกมาทำงานนี่ก็โอ้โอเคอยู่ได้ดีอยู่ได้พี่น้องเนาะเออ
อืม
ถือว่าดีอยู่โอเคอยู่แกก็ร่วมงานกับผมหลายงานแล้ว หลายงานก็หลายเดือนอีกพี่น้องนะครับ หลายเดือนนะครับเออหลายเดือนเนาะอืมก็เพื่อหาเงินเลี้ยงลูกเลยพี่น้องเนาะอืมมันหลายปากเด้พี่น้องเอ้ย
เลี้ยงลูกแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะ
เออ หลายปากกว่าผู้เดียวหาบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเมียหนีไป
เออหลายคนกินคนเดียวหาพี่น้องจะหาทนคนขับมากาคาบหนีพี่น้องเนาะ
อืม ก็ อืม
เออคาบบัดคาบผู้เดียวพี่น้องเอ้ยนะครับเออคือเดียวกับกานี่พี่น้องเอ้ยคาบเหยื่อไปลูกกินอยู่อยู่รังอะนะพี่น้องเออคนคาบมากาคาบหนี เออ
ก็ต้องดูแลลูกทั้งสามคนน่ะ
ครับต้องดูแลลูกทั้งสามคนเนาะลูกคนโตก็ตอนนี้ก็
อืม
อ่าไปบวชนะครับพี่น้องเนาะบวชอยู่เนาะอ่าบวชอยู่ ตอนนั้นลุงหว่างก็คิดกับลูกคนโตอยู่ก็ปรึกษาผมอยู่โอ้ผมก็อุกอยู่ช่างตั้มเอ้ยจักได้เฮ็ดแนวใดเพิ่นว่า
อืม
อืมไปอยู่นำแม่ก็อยู่บ่ได้บาดนี้เอออยู่นำแม่ก็อยู่บ่ได้เพิ่นว่า ไปให้เดี๋ยวก็พ่อใหม่อีกเพิ่นว่าเออไปแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
อืม ก็คือเอ่ออันคนใหม่ของของเขาน่ะเขาก็ไม่รับลูกทางนี้เลย
เออ อืม อืม
ลูกติดน่ะนะแม่อืม
แล้วก็ไปให้เนาะให้ก็
ไปทะเลาะกัน อืม ลูกลูกคนโตของพี่วางน่ะไปทะเลาะกันกับพ่อใหม่เขา
อืม อืม
อืม ก็อยู่ไม่ได้
อืมพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงเนาะโอ๊ยบักบ่แม่นพ่อกูนะเพิ่นสิว่าเลยเนาะพี่น้องเนาะมึงบ่แม่นหน้าพ่อกูได้บัดว่า
เออ ตอนนี้ก็ ไปบวชใช่ไหมตอนนี้น่ะ
เออ <chuckles> ไปบวช
อืม
เออ มันก็ทะเลาะกันเลยเนาะพี่น้องเอ้ยอืมพ่อหน้ากับลูกเลี้ยงเนาะอ่ะมึงบ่แม่นหน้าพ่อกูได้จะมาบอกได้เพิ่นสิว่าอีกแหละเนาะพี่น้อง
น้องแหม่มน่าจะไปทำงานแล้วนะคะ
เออก็ไปทำงานได้แหละเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
<chuckles> เออแกก็โอ้คือดูอังอยู่ อืม โอ้ย นอนก็นอนเถอะได้ช่างตั้มเอ้ยจักว่าข้อยเฮ็ดแนวใดข้อยก็บอกให้ไปอยู่นำครูบาน้อยอยู่เพิ่นว่าข้อยยังอยากบวชอยู่เพิ่นว่าเนาะอืม
อืม
อันนี้ก็ไปแล้วเพิ่นว่า โอ้ย สบายใจแล้วเพิ่นว่า อืม ไปอยู่นำแม่มันก็จั่งใดผิดร้ายแม่มันอยู่เพิ่นว่า
พูดไปแปลไป
อืม
ฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ
เออ ไปอยู่กับแม่ก็ไปทะเลาะกับแม่เพิ่นว่าลุงว่างเนาะอืม
อืม
ไปอยู่บ้านป้านะพี่น้องเอ้ยเมียก็ไปอยู่บ้านป้าแล้วเพิ่นว่าลุงว่าง
มาคลอดลูก
เออ มาคลอดลูก
คลอดลูกกับแฟนใหม่นะนะ
โอ้ย อืมโอ้ย ลุงว่างเอ้ยเจ้าบ่ไปซักผ้าอ้อมให้เขาบ่วะ <chuckles> ข้อยก็เว้าหยอกเพิ่นอยู่ โอ้ย พอดีเลยเนาะว่า ไปซักผ้าอ้อมให้ให้เขาเนาะ ว่า <chuckles> เออ เจ้าสิเอา เจ้าสิเอาคืนอยู่บ่วะถามเพิ่น ผมก็ถามลุงว่างจะเอาคืนไหมว่า โอ้ยบ่เอาแล้วช่างตั้มเอ้ยเพิ่นว่า <chuckles> เว้าแล้วหัวผมได้บาดนี้ เออ เป็นจั่งใดเจ้ายังบ่เอา โอ้ย เขาหนีจากเราไปแล้วเพิ่นว่า <chuckles> บ่เอาละเพิ่นว่า ว้ายบ่คิดฮอดเขาบ่วะอืมเซาคิดฮอดแล้วเพิ่นว่า <chuckles> เออ มันพอได้กำลังใจจาก เอฟ ซี นี่แหละพี่น้องเนาะ
เออ
มันก็เลยลืมนะพี่น้อง ถ้าไม่มี เอฟ ซี นี่ ถ้าไม่มี เอฟ ซี ก็ไม่มีเพื่อนคุยนะครับ นี่นะครับ
ฟุ้งซ่านคิดถึงแต่เมียเก่าเออ
ครับ อาอาเจใดก็เห็นเท่าหน้าเมียเนาะเจนี่ก็โอ้ยกูเคยอยู่นำเมียกู
เมียกูเออเมียกูเคยนั่งตรงนี้เมียกูเคยนอนตรงนี้
เออเจนั่นก็โอ้ยเมียกูก็กินข้าวอยู่นี่เพิ่นว่าอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย
<laughs> เออ
เออเพิ่นเว้าสู่ผมฟัง
เออเลี้ยวไปมุมใดก็เห็นแต่เมียน่ะแหมเออ
โอ้ไป เออช่างตั้มเบิดก็ไปซื้อเสือกมาแล้วเพิ่นว่ามื้อนั้นเออ เจ้าสิเฮ็ดหยังโอ้ยว่าสิผูกคอตายเพิ่นว่า
<laughs>
อีหลีเด้พี่น้องเอ้ย
เออ
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดเจ้ายังบ่ผูกบัดนี้เข็นลูกนี่แหล้วเพิ่นว่า ถ้าเฮาตายไปเด้เนาะเพิ่นว่า
ลูกสิอยู่ได้บ่
เออลูกสิอยู่นำไผเพิ่นว่า
อืมเมียก็เป็นจั่งซี้แล้วเนาะ
อืม เออเมียก็เป็นแนวนี้ ถ้าไปอยู่นำพ่อใหม่เด้เขาสิแพงลูกเฮาบ่เพิ่นว่าเขาจะรักลูกเราไหมเพิ่นว่า
อืม
เออโอ้เขาก็บ่รักคือเฮาแหล้วว่ะเออมันไผสิไปรักส่ำเฮาว่ะ
นี่แหละ ไอ้พวกที่ไม่รู้เรื่องน่ะพยายามยัดเยียดให้ให้ไปอยู่กับแม่เขาน่ะให้ให้มึงไปดูศึกษาชีวิตครอบครัวเขาหน่อยว่ามันเป็นมายังไง
เออ เออ ไปบัดไปอยู่ผัดไปอยู่กับพ่อเลี้ยงบัดนี้เนาะเออนี่ผัดเป็นผู้สาวเป็นเด็ก
อืม อืม
เป็นผู้หญิงซ้ำหนาพี่น้อง เออลุงว่างแล้วสิให้ไปติเออ
อืม
แล้วละเพลงเด้พี่น้องเอ้ยเออ แล้วละเพลงเถอะเออ
ตอนนี้แกแกสภาพจิตใจแกดีขึ้นแล้วนะคะคงแกคงไม่เอ่อคิดทำแบบนั้นแล้วนะคะ
อืม อืมบ่มีก็
อืม ดีขึ้นแล้วแต่ทีนี้เอ่อมันมีพวกที่ไม่เข้าใจอืม
อืม